วันนี้คือแมวเราตอนอาบน้ำเสร็จนี่ ชื่อฟิวเนาะ ดูหน้าดูหน้าเขาสิ ตัวนี้ชื่อว่าฟิว
เร็วตัวนี้แม่ให้พี่ฟิวนะให้ฟิวนะ
ฮะ โอเคค่ะ นี่ชื่อว่าฟิวเป็นแมวแบบสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีดูดูดูเขา สวยมากปิดเทอมแล้วน่าจะสวยเลย นี่ดูความฟิวเรา ดูความแม่ ทำไรผมเหรอ จะทำอะไรผมเหรอผมได้แมวตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราชิมโมป้ายจมูกกัน อีกอลัม อีกอลัม กอลัมกอลัมจ๋า กอลัมเขามองหน้าแม่เรา ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าแม่เราแม่เราก็ปากชมพูปึ๊ดมาเลย เดี๋ยว มาแม่ไปกับฟิว ตัว ไปเย็น
เรียน
ใจเย็น ไปดูตัวเล็กนะ ดูหน้าน้อง ตอนเล่มหน้าสอง กอลัมแม่ ช้างกูอยู่ไหน จิ้มหอย จิ้มหอยจิ้มหอยจิ้ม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  ฟิวเดินมาหาเลย ดูหน้าวิ่งร้องด้วย แม่ก็จะพาน้องไปหา ดูแผลสิฟิวเว้ย
ไปเอาหวีมาให้น้องอันไป
โอเคเดี๋ยวมา
สีอะไรดีอะ
สีอะไรกันเสียมตาล
สีเขียวอะ ใช้
นี่ครับ
ให้ฟิวมันเนาะเดี๋ยวซื้อใหม่
ร้องร้องเสียงร้องน่ารักอะ
มาลูก
อะไรแนวเลียแนวเลียแล้วก็แนวเลีย เสียงแบบ
ก็สีเนี่ยเขาจะสบายตัว
น่ารัก อะไรอะอะไรเขียวๆด้านบน
มาดิ
มันคืออะไร
หญิงจุกปากหนูโอ้เก็บขึ้นไป
ไม่เจ็บหรอก แมวพันธุ์ที่จุกปากอะ วิแก้มตุ๋ยเลย
มาเนี่ย
แก้มตุ๋ยแก้ม
มาทางนี้สิเออติดมืออยู่ได้
พี่บอกนี่ครั้งแรกที่หนูได้หวีขน ตอนแรกมากฟิวอย่าตูดโด่งลูก ต้องให้ขนแห้งก่อนค่อยเอามาหาหมอนะพี่ เขามอง มาเร็ว
พอพ่อหวีเนี่ยแม่ไว้หวีฟิวมัน
ไม่ใช่พ่อไม่มีผมได้ทำให้ดู ชิปปี้ชิปปี้ชาไปชาไปเลยน่ารักจัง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 เลย
ไปดิ
คนดังไปนะครับคนดังคนดัง